คืนนี้ ถ้าคุณเผลอตบยุงเพียงตัวเดียว คุณแน่ใจหรือไม่ ว่ามันจะไม่กลับมาล้างแค้นคุณในความมืด ชายคนหนึ่งคิดว่ายุงคือแค่แมลงตัวเล็กๆ แต่เขาไม่เคยรู้เลยว่า ในทุกครั้งที่เขาฆ่ามัน เขากำลังปลุกบางสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าความตายให้ตื่นขึ้นมา เรื่องคำสาปของยุง ในคืนที่เงียบสงัด หมู่บ้านเล็กบ้านเล็กริมทุ่งนาเต็มไปด้วยเสียงจิ้งหรีดร้อง อากาศอับชื้นและมีกลิ่นดินหลังฝนตกโชยมา ชายคนหนึ่งชื่อ สมพงษ์นั่งอยู่บนระเบียงไม้เก่า จ้องมองแสงไฟจากหลอดเล็กๆที่ส่องสว่างเหนือศีรษะ เขาตบยุงที่บินรอบตัว เสียง แปะ ดังขึ้นไม่หยุด เลือดที่ติดอยู่บนฝ่ามือทำให้เขาขมวดคิ้ว ยุงพวกนี้น่ารำคาญจริงๆ เขาพูดพลางหัวเราะเบาๆ แต่ในเงามืดหลังบ้าน มียุงตัวหนึ่งบินวลอยู่ มันไม่เหมือนยุงตัวอื่น ดวงตาของมันเป็นสีแดงเข้ม ราวกับก้อนถ่านที่ยังไม่ดับ มันมองสมพงษ์ด้วยความโกรธ สมพงษ์ไม่ทันสังเกต เขายกมือขึ้นตบอีกครั้ง เสียงดังขึ้นในความเงียบ แต่คราวนี้ยุงไม่ตาย มันหายไปในเงามืดอย่างรวดเร็ว และในคืนนั้นเอง สมพงษ์เริ่มรู้สึกคันไปทั้งตัว ผิวของเขาเต็มไปด้วยรอยแดง เขาเกาจนเลือดซิบ แต่สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่า คือเสียงกระซิบเบาๆใกล้หูเขา เสียงที่ไม่ควรมีอยู่ในความมืดนั้น เจ้าฆ่าพวกข้าไปมากนัก คืนนี้ถึงเวลาที่เจ้าจะชดใช้ สมพงษ์หันขวับ แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มีเพียงเสียงยุงบินวลรอบหัว และเงาดำเล็กๆเคลื่อนไหวอยู่บนผนัง เขาค่อยๆลุกขึ้น เหงื่อไหลอาบใบหน้า หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดจากกอก ไฟในบ้านเริ่มกระพริบ แสงไฟสลัวสะท้อนภาพของเขาในกระจก แต่ในภาพนั้นมีเงาของยุงนับร้อยเกาะอยู่ทั่วร่าง เขาก้าวถอยหลัง แต่ขาของเขาเริ่มสั่น ผิวหนังของเขาเริ่มเปลี่ยนสี เหมือนบางสิ่งกำลังคืบคลานอยู่ใต้ผิว เสียงหึ่งหึ่งดังขึ้นใกล้หู ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ จนเขาได้ยินชัดเจนว่าเสียงนั้นพูดอะไร เจ้าต้องกลายเป็นพวกเรา สมพงษ์พยายามจะตะโกน แต่เสียงของเขาหายไป ริมฝีปากของเขาเริ่มสั่น และเลือดหยดหนึ่งตกลงบนพื้นไม้ ยุงตัวสีแดงตัวเดิม บินมาหยุดตรงหน้าผากของเขา ดวงตาของมันยังคงส่องแสง ราวกับเปลวไฟนรกที่ไม่มีวันดับ ต่อ เรื่องคำสาปของยุง ในคืนที่เงียบสงัด หมู่บ้านเล็กบ้านเล็กริมทุ่งนาเต็มไปด้วยเสียงจิ้งหรีดร้อง อากาศอับชื้นและมีกลิ่นดินหลังฝนตกโชยมา ชายคนหนึ่งชื่อ สมพงษ์นั่งอยู่บนระเบียงไม้เก่า จ้องมองแสงไฟจากหลอดเล็กๆที่ส่องสว่างเหนือศีรษะ เขาตบยุงที่บินรอบตัว เสียง แปะ ดังขึ้นไม่หยุด เลือดที่ติดอยู่บนฝ่ามือทำให้เขาขมวดคิ้ว ยุงพวกนี้น่ารำคาญจริงๆ เขาพูดพลางหัวเราะเบาๆ แต่ในเงามืดหลังบ้าน มียุงตัวหนึ่งบินวลอยู่ มันไม่เหมือนยุงตัวอื่น ดวงตาของมันเป็นสีแดงเข้ม ราวกับก้อนถ่านที่ยังไม่ดับ มันมองสมพงษ์ด้วยความโกรธ สมพงษ์ไม่ทันสังเกต เขายกมือขึ้นตบอีกครั้ง เสียงดังขึ้นในความเงียบ แต่คราวนี้ยุงไม่ตาย มันหายไปในเงามืดอย่างรวดเร็ว และในคืนนั้นเอง สมพงษ์เริ่มรู้สึกคันไปทั้งตัว ผิวของเขาเต็มไปด้วยรอยแดง เขาเกาจนเลือดซิบ แต่สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่า คือเสียงกระซิบเบาๆใกล้หูเขา เสียงที่ไม่ควรมีอยู่ในความมืดนั้น เจ้าฆ่าพวกข้าไปมากนัก คืนนี้ถึงเวลาที่เจ้าจะชดใช้ สมพงษ์หันขวับ แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มีเพียงเสียงยุงบินวลรอบหัว และเงาดำเล็กๆเคลื่อนไหวอยู่บนผนัง เขาค่อยๆลุกขึ้น เหงื่อไหลอาบใบหน้า หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดจากกอก ไฟในบ้านเริ่มกระพริบ แสงไฟสลัวสะท้อนภาพของเขาในกระจก แต่ในภาพนั้นมีเงาของยุงนับร้อยเกาะอยู่ทั่วร่าง เขาก้าวถอยหลัง แต่ขาของเขาเริ่มสั่น ผิวหนังของเขาเริ่มเปลี่ยนสี เหมือนบางสิ่งกำลังคืบคลานอยู่ใต้ผิว เสียงหึ่งหึ่งดังขึ้นใกล้หู ใกล้ขึ้นเรื่อย ไม้ยมก จนเขาได้ยินชัดเจนว่าเสียงนั้นพูดอะไร เจ้าต้องกลายเป็นพวกเรา สมพงษ์พยายามจะตะโกน แต่เสียงของเขาหายไป ริมฝีปากของเขาเริ่มสั่น และเลือดหยดหนึ่งตกลงบนพื้นไม้ ยุงตัวสีแดงตัวเดิม บินมาหยุดตรงหน้าผากของเขา ดวงตาของมันยังคงส่องแสง ราวกับเปลวไฟนรกที่ไม่มีวันดับ ยุงตัวสีแดงเกาะอยู่กลางหน้าผากของสมพงษ์มันมองลึกเข้าไปในดวงตาเขา จนเขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน เสียงหึ่งเริ่มแผ่วลง อากาศรอบตัวนิ่งสนิท ทุกอย่างเหมือนหยุดหายใจ สมพงษ์พยายามจะยกมือขึ้น แต่แขนของเขาหนักราวกับหิน ร่างกายเริ่มชา หัวใจเต้นช้าลงทุกขณะ ภาพรอบตัวเริ่มพร่าเลือน เขาเห็นเงาของยุงมากมายนับพัน บินวลรอบตัวเขา เหมือนกำลังเต้นรำในความมืด และในวินาทีนั้น เขาได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง เจ้าฆ่าพวกเรา ตอนนี้เจ้าจะอยู่กับเรา ตลอดไป สมพงษ์ล้มลงกับพื้น แสงไฟในบ้านดับวูบ เหลือเพียงความเงียบงัน รุ่งเช้า เพื่อนบ้านพบว่าประตูบ้านสมพงษ์เปิดอ้า ภายในไม่มีใครอยู่ มีเพียงคราบเลือดแห้งบนพื้น และฝาผนังที่เต็มไปด้วยยุงตาย แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนขนลุก คือรูปภาพบนผนัง ภาพถ่ายของสมพงษ์ที่เคยยิ้ม ตอนนี้มีจุดดำเล็กๆเกาะอยู่บนดวงตาของเขา และเมื่อมองใกล้ๆ จุดนั้นกำลังกระพือปีกเบาๆ คืนนั้นเอง เสียงหึ่งของยุงดังขึ้นอีกครั้งในหมู่บ้าน ไม่มีใครกล้าออกจากบ้าน เพราะทุกคนรู้ว่า วิญญาณของสมพงษ์ยังคงบีนวลอยู่ในความมืด รอคนต่อไปที่จะฆ่ายุงโดยไม่คิดอะไรเลย